ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องป๋ามดอยู่ยาว
<chuckles> วันนี้มาเจอลูกสาวเข้ามาโดมโชคดีจังเลยได้เจอฮักแพง
คิดถึงพ่อคิดถึงป๋ามดค่ะคิดถึงพ่อมด
ครับผมคิดถึงอยู่
คิดถึงแม่สุด้วย
ครับผม
เป็นกำลังใจให้แม่สุนะคะ
ครับ
เกิดยังขึ้นก็อยู่ข้างๆคือเก่า
แม่สุก็รักเธอที่สุดแล้วแม่สุก็รักเธอ
หนูก็รัก
อืม
รักพี่ๆด้วย
รักทุกคนแม่สุ <chuckles> รักทุกคน แล้วอันนี้มาซ้อมหรือไงลูก
ใช่ค่ะพ่อหนูอาจเป็นแดนเซอร์ด้วยค่ะ ต้องแบบเราต้องเรียนทั้งฟ้อนทั้งรำทั้งเต้น
อ๋อ อนาคตนางเอกแล้ว
บอแมนพ่อหนูก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
แต่พ่อก็อยากให้เป็นนางเอกนะ จริง เพราะว่ามันได้หมด
เป็นนางเอกน้อยในใจพ่อ
ไม่หรอกมันได้ทุกอย่างอะ เออ มันได้ทุกอย่างได้ความสามารถหรือว่าเสียงเสริงมันได้หมดแล้วนะลูก ใช่ไหม เออ ก็ให้ เป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะ
ขอบคุณค่ะ
ดังๆบ้างต้องซ้อมอ้าวไม่ได้ไปนู่นเหรอไม่ได้ไปฮ่องกงเหรอ
ฮ่องกงหนูสิไปเฮ็ดหยังพ่อ
อ้าวที่เขาไปกันเนี่ย เขาไปฮ่องกง
หนูไม่รู้จักค่ะ
ไม่เขาไปฮ่องกงไม่ใช่เหรอ ไปเที่ยวฮ่องกงเหรอที่จะไปวันเนี้ย
อ๋อ หนูไม่ได้ไป เพราะว่าหนูต้องซ้อมมัน
อา อ๋อหนูไม่ได้ไป
แม่น
อืม
ถ้าหนูจะลาไม่ได้เพราะว่าลาวันหนึ่งก็คือต่อท่าน มันจะไม่ทันเพื่อน
เหรออ๋อนี่เริ่มซ้อมเมื่อไหร่เนี่ย
ถ้ามัน
เริ่มซ้อมเมื่อไหร่เนี่ย
ซ้อมเยอะแล้วค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ไปเลยใช่ไหม
ตั้งแต่3 วันที่แล้ว
อ๋อซ้อมมาแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
อ๋ออาลูกตามสบาย อะมานี่หน่อยนี่ลูกสาวอานี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
น้องฟ้าใสค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอะไรจ๊ะ
น้องฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใสฟ้าใสเพื่อนซี้เปล่า
รูเมทหนูนะพ่อ
เหรอ
ใช่ค่ะ
รู
อ๋อ
อยู่ห้องด้วยกัน
เมทหนู
เหรอ
เขานอนด้วยกัน
เหรออ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่า ตื่นยากแล้วก็ไม่ชอบอาบน้ำ
พี่แพงไม่พาหนูอาบด้วยพ่อ
อา <chuckles>
ไอ้แพงบ่พาหนูอาบน้ำเลย
เออ อื
พี่แพงนั่นแหละ
ม
ตัวนั่นแหละ
ไอ้แพง
ตื่นสวยๆนะ
อืม
หนูไม่ได้ตื่นสายแต่ว่าไอ้แพงตื่นก่อนเฉยๆค่ะพ่อ
เหรออะฮะ
อาบน้ำแล้วก็มาปลุกหนู
เหรอ
ให้ไปอาบน้ำก่อน
จ้ะ
ถ้าหนูตื่นหนูก็
อ่อนกว่าฮักแพงกี่เดือน
อะไรนะคะ
อ่อนกัน พี่ฮักแพงกี่เดือน อายุอะ
อันนี้15
หนู16 ปีนี้ค่ะ พี่แพง17 ปีนี้
อ๋อ
จะเป็นสาวแล้วนะพ่อ
เฮ้ยหนูเป็นสาวแล้ว
จะ 18แล้วจะบรรลุแล้ว
เออใช่ จะมารู้ว่า
ลูกพ่อก็สิเป็นสาวแล้วเด้
เออพ่อต้องระวังพกปืนติดตัวไปด้วย
ใช่ค่ะไว้หนวดไว้เขา
โอ้ย
<chuckles>
หนูอยาก
เอออา อ๋อฟ้าใส
กินข้าวยังคะ
กินแล้วไม่กินแล้วเช้า
อันนี้
อะ
ครูป่วยแล้ว
โอเคโอเคเอาเลยตามมาเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยอะ สวัสดีสวัสดีครับอะว่าไงน้องอะไร
ตอนนี้ผมบ่าวกล้องกล้องสมุทรครับ
บ่าวกองนี่ไอ้รูปหล่อสาวๆติดเยอะ
ลำเพลินโชว์
ไม่สาวๆติดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าคนนี้เขาสาวเตื้อมคนนี้
ไม่ธรรมดา เออใช่ไม่ธรรมดา
อืม หาวะ
เออเนี่ยอะน้องอะไรจ๊ะ
หาวะ
สวัสดีครับบ่าวฟิล์มครับ
บ่าวฟิล์มบ่าวฟิล์ม
ครับ
ไอ้รูปหล่อ
สวัสดีครับผมบ่าวกายครับ
บ่าวกาย
บ่าวกายธนาธร
มาซ้อมเต้นก่อนใช่ไหมวันนี้เราเต้นได้กี่วันแล้วหนู
ใช่ 4 วันครับวันนี้วันที่สี่
วันที่สี่ซ้อมกี่วันซ้อมจนจะเปิดวงหรือว่าไง
เปิดวงครับ
อยู่นี่ตลอดใช่ไหมพักที่ไหนอ่ะ
พักที่หมู่บ้านหมู่บ้าน
อ๋อที่หอเนี่ยหอใช่ไหม
ไม่ใช่หอเป็นบ้าน
อ๋อ
แกให้ไปอยู่ด้วยแกอยู่คนเดียว
อ๋อทุกคนมาอยู่โน่นหมดเลยใช่ไหม
ไม่ 3
อ๋อสามคนมีอะไรฝากแฟนคลับ FC
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เอาช่อง
กับช่องป๋ามด
ไม่ช่องเองเลย
อ๋อ ช่องทางผมใช่ไหม
ไม่ช่องเปิด YouTube ยัง
ยัง
อ๋อยังโอเคไม่เป็นไร
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ได้ได้ได้
ตามพี่น้องครับ
เออโอเคอ่ะติดตามน้อง
น้องกล้องครับผม
น้องกล้องครับแฟนคลับ FC ติดตามน้อง
น้องฟิล์มณัฐพลครับ
น้องพีครับติดตามน้อง
น้องสกายครับ
น้องสกายทุกคนโอเค ขอบใจมากขอให้ดังปังปังปังนะ มาอะไรเยอะๆนะทุกคนน้องฟ้าสายกินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็มื้อนี้เฮ็ดหยังบ่มีโปรแกรมหยังบ่
กินแล้ว
มื้อนี้ซ้อมเต้นแม่นบ่ซ้อมอันนี้มาประชุมมันบ่
เนี่ยอยู่ห้องไหนอะ
ออดิชั่น
ห้องอยู่ไหนในเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะ ไปเช่าห้อง
เหรออ๋อตรงไหนอะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวคนตามมา
อ๋อได้เดี๋ยวหนังไม้แล้วกัน
อ๋อออดิชั่นคำว่าออดิชั่นคือไม่ใช่ว่าออดิชั่นเข้าทำงานใช่ไหม
แม่นค่ะคือออดิชั่นแบบเลือกโชว์ค่ะ
ออดิชั่นเลือกโชว์ว่า
แม่น
ว่าตัวเองจะเหมาะกับเพลงแนวไหนโชว์แบบไหนอะไรไงประมาณนี้ใช่ไหมกี่โมง
ว่าหาเอื้อได้เลยที่นี่แหละ
พรุ่งนี้กี่โมง
บ่ายค่ะ
บ่ายน่าจะเอา standby เนาะ
จะแพนได้ไปถ่าย
แต่ว่า9 โมงก็ต้องมาเต้นเหมือนเดิม
วันนี้ซ้อมกี่โมง
9ค่ะ ทุกวัน9 โมงเช้า
วันนี้ซ้อมคือหมดโปรแกรมซ้อมแล้วเหรอ
แม่นค่ะ อันนี้เขากลับไปพักผ่อนค่ะ
แล้วเย็นมาป่ะ
ไม่มาค่ะพ่อ
วันนี้หยุดแล้วใช่ไหม
แม่นค่ะ
เอามื้อนี้คือบ่มีซ้อมแล้วบ่หมดหมดโปรแกรมแล้ว
แม่นค่ะ ซ้อมมื้อเสาร์
ไม่ติ๋มกลับบ้านใช่ไหมไม่ติ๋ม
ทีมกลับบ้านค่ะ
มาเมื่อไหร่ไม่รู้
กลางเดือนค่ะ
กลางเดือนเดือนนี้
หนูต้องอยู่กับพ่อนั่นแหละก่อน
โอเคได้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโอเคนะครับลูกนะ เดี๋ยวโอเคครับ สวัสดีครับออกคลิปสักนิดครับผมเรามาที่ขอนแก่นนะฮะนะครับ FC เราก็มาที่ขอนแก่น
ขอเชิญหมายเลข A
รอคิว
088 A 088 ขอเชิญหมายเลข A 088 A 088 ขอเชิญหมายเลข A 088 A 088
เหลืออีกประมาณ 8 8 8 9 8 9 9 0เหลืออีก10กว่าคิวนะครับบรรยากาศ
แป๊บเดียวกิน
10คิว
แล้วก็ออกมา
ครับผม
พอยันแต่หมอนัดข่อยก็ต้องเลือดหมอก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไร ซื้อยังครีมอะ
รู้แล้ว
สั่งยังสั่งยัง โอเคครับคุณสุครับสวัสดีครับ
ต้องใช้เวลามันเป็นฝ้า
โดนแสงไฟไง
ไฟมันแรง
นี่ครับรอคิว ตี๋น้อยฮะ10 กว่าคิว กินวันละมื้อพอ บรรยากาศครับผม ขอนแก่น
ลองท้องก่อนมันหิวจัดมันจะกินไม่ได้
ขอเชิญหมายเลข A 089 A 089ขอเชิญหมายเลข A 089 A
มาเรื่อยๆครับผม
089
เหลืออีก10กว่าคิวพอดี
A 089 A 089ขอเชิญหมายเลข A 089 A 089ขอเชิญหมายเลข
บรรยากาศครับผม
A
ขอนแก่นเดี๋ยวเราก็จะกลับสุพรรณนะครับผมวันสองวันเนี่ยเรากลับสุพรรณแล้วครับผม
090 A 090 ขอเชิญหมายเลข A 090 A
บรรยากาศครับผมแฟนคลับ FC ครับวันนี้ก็เจอ
090ขอเชิญหมายเลข A
น้องลูกฮักแพง
090 A
ฟ้าใสที่โดม
090 ขอเชิญหมายเลข A
ที่โดม
090 A 090
บรรยากาศ ถ่ายเต็มคลิปนะบรรยากาศทั่วไปแฟนคลับ FC นะครับ FC ถามมาเหมือนกันนะว่าสายใยอยู่ต่อเปล่าเรายังไม่รู้เลยครับว่า ยังไงครับผมยังไม่รู้ยังไม่อะไรทั้งสิ้นเลยครับผม
ขอเชิญหมายเลข B 093 B 093ขอเชิญหมายเลข
บรรยากาศครับ
B 093 B 093ขอเชิญหมายเลข B 093 B 093
บรรยากาศครับแฟนคลับ FC ครับ ยังไงก็สนับสนุนองค์กรของเรานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการนำของมอสโจยมนี ซอนุชนะครับผม
ขอเชิญหมายเลข B 093 B 093ขอเชิญหมายเลข B 093 B 093
โอเคนะครับโชคดีทุกท่าน ขอให้ถูกหวยวันนี้ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ